เจริญพรคุณโยมพรทิพาสุพัฒนุกูล หรือว่าผอ.ฟ้าที่ได้มอบสมเด็จ หนึ่งพัน องค์ให้ อาตมา พระมหาสุทัศน์ สุขวัฒโน เจ้าวาดวัดบ้านกลาง ถนนนิมิตรใหม่ซอยสามสิบหกเขตคลองสามวากรุงเทพนี้ ได้ไป ให้คณะศรัทธาสาธุชน มาบูชา สมเด็จวัดระฆังที่ผอ.ฟ้าได้มอบให้ ตอนนี้ก็ได้สร้างอุโบสถสำเร็จไปแล้ว เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ และก็ สมเด็จวัดระฆังที่ผอ.ฟ้า มอบให้ครั้งแรก ยุคแรกๆไป หนึ่งพัน องค์ ก็มีศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้มาเป็นเจ้าภาพ ผ้าป่ากองละ สี่พัน ห้าพัน ก็รวบรวมเงินเข้า โดยประมาณ ก็ได้หนึ่งล้าน กว่าบาท แล้วก็ได้จ่ายค่าช่างค่ากระเบื้อง มุงหลังคาอุโบสถแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็ขอ เชิญชวนคุณโยมทุกท่าน ในวันที่ อาทิตย์ที่เก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทางวัดบ้านกลาง ได้ ทำพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ หกช่อในวันเดียว แล้วก็ได้ทำหนังสือ เชิญผอ.ฟ้าไปร่วม เป็นประธานพิธี ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลสร้างอุโบสถนี้ ให้แล้วเสร็จไปแล้วบางส่วนแต่ก็ยังขาด ทุนทรัพย์จตุปัจจัย ถ้าคุณโยม คนใดมีจิตศรัทธา ร่วมสร้างอุโบสถไว้ ในบวรพระพุทธศาสนา อันที่อันเป็นที่กำเนิดของพระ ให้เกิดความมั่นคงต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ก็ขอบอกบุญ ทาง นี้ ให้คุณโยม ไปร่วมพิธี ในวันอาทิตย์ที่เก้ามีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่ง ในวันนั้น ผอ.ฟ้า ก็มีจิตศรัทธา จะไปมอบสมเด็จวัดระฆัง ให้อีก ห้าร้อยองค์ เพื่อที่จะนำ สม สมเด็จพระระฆังห้าร้อยองค์นี้ ให้ผู้มีจิตศรัทธา มาบูชา และทางอาตมาเองก็จะนำจตุปัจจัยนี้ ไปแปรสภาพจ่าย ซื้อ แผ่นไม้สักจำนวน หนึ่งหมื่น แผ่นเพื่อจะมากุ ภายในอุโบสถ ให้มีความสวยสดงดงามสืบต่อไป ก็อาศัยกำลังศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีจิต แรงกล้าสละทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวน คุณโยมทุกท่าน ไปร่วมบุญร่วมกุศล ที่วัดบ้านกลางวิปัสสนา เขตของสามวานี้โดยพร้อมเพรียงกันภายในงานนี้ ทางวัดบ้านกลางและคณะกรรมการ ก็ได้รับความ เมตตา จาก สมเด็จ มหาธีรมุนี หรือว่าสมเด็จธงชัย วัดไตรมิตร กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มาเป็นประธาน ยกช่อฟ้าในครั้งนี้ ก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศล ของวัดบ้านกลางและศิษยานุศิษย์ประชาชนทั่วไป ที่ได้มา พบเห็นและสักการะกราบไหว้ พระเถระผู้ใหญ่ที่มี ความเมตตา ต่อ ศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไปในครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนาให้ทุกคน มาร่วมบุญโดยพร้อมเพรียงกัน เจริญพร คุณโยมทุกท่านที่สนใจ จะร่วมบริจาคผ่านทางเลขบัญชีของธนาคารกรุงเทพ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หก สอง สอง สาม แปด เก้า ได้ตลอดเวลา หรือจะโทรศัพท์สอบถามทางอาตมาพระมหาสุทัศน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สาม เก้า ได้ตลอดเวลาขออนุโมทนาขอให้คุณโยมมีความสุขด้วยกันทุกท่านเทอญ